ด่านที่ปรับ
ขอมีบอล
จัดไป
ใหม่ตอนไหนมันจะเสร็จอะลุง
โหเราสีแดงคู่เลยตอนนี้ อะไรนะด่านอะไรนะ
ด่านที่มันปรับอยู่อะ
โอ้โหด่านไมเคิลใช่ไหมนั่นนะ
หนูไม่มีบอลโล่นะ
เออ
ไมเคิลจอแดนโอ้โหไม่มีบอโรอยู่ที่ใจใช้หน้าตา สิถุยปึงสีตี้ปีเสา
หนูไม่ช่วยเพื่อนหนูไม่รักเพื่อน
ลุงพยายามจะพูด
ตี้เสาอะลุง
โอ้โหใจะเย็น ลุงพยายามจะพูดแบบภาษาจีนอ่ะมันต้องประมาณอย่างงี้ป่ะ เวลาเราได้ยินมันจะประมาณอย่างงี้ป่ะ เฉาชิวเถาเหาซิ่วปิ๋วหิวซิ่วอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
รู้ว่า หลงปิงหลงปังหลงเปา
ลอปัง เคยยินเพลงนี้ป่ะ
แตง แตงแตงลอง
ลอเหลา
เรา
เป่งเป่งเป่ง
นั่งกินเราต้องมีกับแก้มนะ
เฮ้ยทันกันทุกคนเลยทันกันทุกคนเลย
มีกับ แก้มนั้นเรา
เฮ้ยแสดงว่าอายุถึงกันทุกคนเลย
ถึงหรอกพูดไปงั้นแหละ
โอ้
ไม่เคยดูเรื่องอะไรไม่เคยดูเปาบุญจงบุญจิ้นอะไรไม่เคยไม่รู้จัก
คนละเรื่องแล้วนะคนละเรื่องแล้ว
<laughs>
ถ้าปาบุญจิ้มร้องอะไรนะสั่งไอ้ฟงมันร้องไงนะ
หลงปังแปด
คนละอันแล้วถามจริงโอ้
<chuckles>
จำได้แต่ทำนองนิดเดียวอะแบบตึ๊ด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 
<laughs>
อะไรรู้สั่งซิงฟกจำไม่ได้
ตัดสินให้ลุงเอโดนประหาร
หัวลุงตู่ เวว เปิดมีด
ปิดมีด
ตะตุย ตะทุเลเต
อะไรอะ
ปทุเลเต
<coughs> ลุงปั่นเครื่องไหน
ลุงจะปั่นเครื่องบ้านเล็ก บ้านเล็กเป็นของลุง
โอเคหนูก็บ้านเล็กเหมือนกัน
โอเค บ้านเล็กบ้านเล็ก โอเคเร็วปะล่ะ
ในเดิน
เร็วปะล่ะเร็วปะล่ะเร็วปะล่ะ
เดิน เร็วมาก
ถ้าเจอเดี๋ยวลุงจุ๊ออกไปเอง ก็เยี่ยแล้วหนีไปไหนเนี่ย
ได้หนี
เออ
ลุงจุ๊กนะ
เดี๋ยวลุงจุ๊กล่อลุงจุ๊กล่อเองลุงจุ๊กล่อจากข้างนอกลุงจุ๊กล่อจากข้างนอก เฮ้ยมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในมันตีคนนึงอยู่ตีคนนึงอยู่โอเคทำให้เสร็จไปเลยทำให้เสร็จไปเลยเดี๋ยวลุงจุ๊ก ดีโค้ดที่ house ที่ house ใหญ่ต่อ big house big house ลุงไปที่ big house ใหญ่ต่อเฮ้ยทำไมลุงเห็น hunter ลุงเห็น hunter ด้วย เขาเอา perk อะไรมาทำไมลุงเห็น hunter
ลุงเห็นเทมยัง
เดี๋ยวโล ขออีกทีนึง
แป๊บแป๊บ
โหโคตรไกลอ่ะ โคตรไกลเห็นแล้วแต่โคตรไกล เดี๋ยวขอฮิวก่อนนะ
โอเคโอเค
เออโอเคขอู
หน
ช่วยกันปั่นกันมันกัน ขออีกทีได้ไหมอะ เผื่อมีที่อื่นอะเพราะมันใกล้กันนะไอ้อันที่ลุงเล็งไว้เมื่อกี้
ในบ้านใหญ่อะลุง
ขอหน่อยขอส่งหน่อยเลยส่งหน่อยเลย ไม่เห็นขึ้นเลย
มาแล้วจ้า
โอ้โหอ๋อมันอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยว คือสงสัยว่าแมปมันไม่ถึงฝั่งนู้นนะลุงก็เลยไม่เห็นแต่ฝั่งนี้ลุงเห็นแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงไปฝั่งนี้ก่อนก็ได้ แต่แม่งจะใกล้กันหน่อยอะ
เดี๋ยวผมย้ายมาใกล้บ้านใหญ่อะลุง
โอเคลุงเจอแล้ว เนี่ยโทเทมแม่งใกล้กันมากอ่ะเดี๋ยวลุงจุดให้ดู เฮ้ยไม่มีใครขึ้นเสาสักอันเลย
นี่หนูจุก นี่หนูจุกหนึ่งเครื่องแล้วเหรอ
โอ้โหสองเครื่องแล้วสองเครื่องแล้วหนูจูสองเครื่องแล้ว
ถามจริง โอ้โคตรโหดเลยแต่ตอนนี้
โอ้โห โอปาลิสับโลโลสปีดี เฮ้ยเราจะปล่อยให้ดูบีบอลโลตายเปล่าไม่ได้เราต้องไม่ decode นะทุกคนเราต้องไม่ decode
เดี๋ยวหนูรอดแล้วนะ
เอาเหรอ ใช้ไม้กี่แผ่นบอกมา
แผ่นเดียวแผ่นเดียวบ้านเล็ก
โอเค
อยู่กับผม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 
อีก โอเคครับ อีก99ไม้นี่ลุงจดลิขสิทธิ์ไปแล้วนะ ลุงจดไปแล้วนะ
ได้ ได้เลย
ได้เลย
เข้าบ้านใหญ่
ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่บ้านใหญ่ มีบุญเหรอมีบุญเหรอ
มี
สุดยอดไปเลย
โดนไล่อยู่นะโดนไล่อยู่นะ
โอเคทุกคนไม่ได้ปั่นอยู่นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นบอกไว้เลยทุกคนไม่ได้ปั่นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเชี่ยโคตรไกลเชี่ยโคตรไกลโคตรไกลโอ้โหพาเพื่อนมาหาเฉย แล้วทางนี้มีเครื่อง decode เหลือไหมเนี่ยอ๋อโอเคมีเพื่อนอยู่พอดีเลย
ดีนะมันไม่พังบุญหนูอะ
โอ้โห บุญแม่งเต็มแบบเลยดูดิ บุญแม่งเต็มแบบเลยโคตรเยอะเลยดูดิ
สี่อันสามอัน
อย่างเยอะ Hunter แม่งเครียดแล้วไปที่ไหนก็ฮิวได้
ปั่นเลย
ปั่นอยู่ปั่นอยู่แต่อยู่กรุงเทพนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง ปัดโคตรไกลอ่ะกรุงเทพอ่ะ
เอาเหรอ เดี๋ยวลุงกลับไปเครื่องเดิมเหมือนกันจะเสร็จจากเครื่องเดิม เฮ้ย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 เครื่องเดิมจะเสร็จยัง
โอ้หนูยังไม่ได้แตะ
โอ้โหโทเทมเต็ม map อะลุง
ฝากไปเครื่องเดิมได้ไหมอะเพราะลุงหนีไปตรงเนี้ย ฝากไป decode เครื่องเดิมหน่อย
เอ้า เราอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอลุง
เอาเหรอ
ใช่หนูวิ่งมาหน้าลุงเนี่ย
โอเคถ้างั้นไปฝั่งนู้นอะไอ้เครื่องที่เราเคย decode ด้านนู้นเลยอะ
เดี๋ยวหนูไปเองเดี๋ยวหนูไปเองแต่ตอนนี้เสียงหัวใจ
โอเค thank you
มันใกล้มาก
thank you very much 10 บาท10 บาทสปอร์ตโถ
เพื่อนจีนโดนเพื่อนจีนโดน
เพี้ยนจีนเดินโอ้โหรัตนาแบบจูแบบ โอ้โห
อู้ลุงมันรถใกล้จะหมดแล้วว่า
สุดยอด โอ้
มาแล้วมาแล้วมาหาหนูแล้ว
โคตรเฝ้าเลย รัตนาเมื่อกี้จูแบบจูโล่งเลยเหมือนจูโล่งฝ่าทับรักอาเตาเลยเมื่อกี้ ใช่ไหม รัตนาคือจูโล่ง
โดนหนูโดน
ฝ่าทับรับ อาเตาล่ะ จัดไป
เล่นแทนหน่อยดิ
โอ้จะเพื่ออีกแล้ว เฮ้ยมีเพื่อนมันกำลังมาหาใครอ่ะ เออลุงขอไปกวนตีนมาหน่อยลุงขอไปกวนตีนมาหน่อย ลุงรู้สึกว่าแบบรัตนาทำงานหนักไปแล้วลุงต้องกวนตีนมาหน่อย อยู่ไหนวะเนี่ย
แต่ว่า
เฮ้ยเครื่องนี้เสร็จแล้วอ่ะ
ไม่ได้ปั่น
เครื่องนี้ก็เสร็จแล้วอ่ะ เฮ้ยงั้นเราต่อเลยต่อเลย
เลยไม่ต้องมาตีมันหรอก
โอเค
มันไม่เอาอ่ะลุง มันไม่เอาผม
โอ๊ยมันเอาหนู
โอ้มันรักหนูบีบอโล
มันจะเอาหนูล้มไม่ได้อ่ะ
โอ้โหลุงอยู่ในแบดนั้นลุงอยู่ในแบดนั้น
เฮ้ย
เออข้ามมาไม่เป็นไรลุงเองเดี๋ยวลุงกันไว้เอง เออลุงข้ามไปแล้วลุงข้ามไปแล้วเออลุงให้เวลา
รักหนูจัดๆอ่ะ
ลุงให้เวลาเป็นไงล่ะลุงให้เวลา
ขอบคุณนะขอบคุณนะลุงน่ารักที่สุดในโลก
ลุงให้เวลา มันวนหาวนหา มันวนหามันวนหามันโกรธมันโกรธให้มันมาลุงแล้วว่ะมันมาลุงแล้วว่ะมันเริ่มมาแล้วลุงแล้วว่ะ มันเริ่มมาแล้วลุงแล้วว่ะ เฮ้ยมันรู้อ่ะมันรู้ว่าคนนี้แบบคนจริง เออมันเลยไม่เอาแล้วไง
ต่อปั่นต่อ
โอ้โหไม่มีใครขึ้นเสาเลยวะเนี่ย เออ ดมดิน
ฆาตกรไม่โหดไง
โอ้โหฆาตกรไม่โหดหรือว่าเราโหดเกินไปจะใช้คำนี้ อาจจะเป็นอันหลังก็ได้นะ
ดูจนเสร็จอ่ะ
โอ้โหทำได้ไงวะเนี่ย
โซนเครื่องอ่ะลุง
โซนเครื่องก็โซนไปเพราะตรงนี้ก็จะเสร็จแล้วโซนได้ก็โซนไป
คนไม่ได้เอาเราไม่ได้หรอกเนาะ ลุงมาปะ
เข้าใจ เอาเสร็จเลย
ลุงพิงหลงปังหลงเป่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีอีโก้หน่อยมีอีโก้เรามีอีโก้อยู่เรามีอีโก้อยู่เออรอฮอปังเดี๋ยวลงไป
เฮ้ยมันเอาอัศลาอีกแล้วว่ะ
ลง โอเค ลงไปเปิดฝั
ลุง่เปิดฝั่งนี้แหละ
ง circle อย่าเพิ่งมาดิอย่าเพิ่งมาดิอย่าไม่เปิดหนีไปก่อนหนีไปก่อน
ลุงเปิดฝั่งนี้แหละ เอาลุงไปเปิดฝั่งนั้นลุงไปเปิดฝั่งที่เครื่องเสร็จ
ใช่ แล้วหนูจะเปิดทำไมหนูจู้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่หนูไม่ได้เปิดหนูหมายถึงลุงอะลากไปเล่นไกลๆ
โอ้ ถามจริง ฝั่งน่าจะเปิดสองฝั่งเลยอ่ะจะไปฝั่งไหนก็ได้นะไปฝั่งไหนก็ได้นะเฮ้ยมันมีโนวันทุกคนมันมีโน
อู้แม่งตามกูอยู่ได้สัตว์ เฮ้ย
หรือเปล่า
วัน ขึ้นแล้วมันขึ้นขวามือ
เอ อ อุ้ยหนูโดนหนูโดนอุ้ย
ถามจริงอยู่ไหนเนี่ย
ลุง ลุงมันมีโมลิเหยื่อลุง
เอาเหรอ
เปิดเลยลุงเปิดเลย
เอาเหรอเปิดเลยเหรอเอา โอ้โหโคตรโหดเลย มีมอลลี่เหยื่อด้วยเหรอ
ใช่ใช่ลุงเป็นเหยื่อ
กูจะถึงประตูอยู่แล้ว
มีแทงหลังไหม
มี
ต้องเอามอลลี่ต้องเอาโทเทมออกก่อนอะ เราเปิดดิดูในช่วยหา เปิดแมปหน่อยดิ
ไม่ไม่ไม่ลุง
เอ้าแต่ มันมีหัวกะโหลกขึ้นไม่ใช่เหรอ
แล้วไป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 แล้ว
เดี๋ยวลุงล่อมันก่อน เออเอ้า อ๋อแต่มันไม่ได้มีเหรอแล้วทำไมของลุงเป็นหัวกะโหลกอะ
มันไม่ได้มี ของลุงไงลุงเป็นเหยื่อไง
อ๋อโอเค เฮ้ย
เปิร์กลินอ่ะ
โหรัตนา
โดนบีบไงลุง
โหรัตนา top form อ่ะวันนี้
ยังโหดเลย
รัตนาฟอร์มทอมอ่ะ
ยังป๊อปทอม <chuckles> ป๊อปทอมคืออะไรวะ
ฟักทองรัตนาฟักทองวันนี้
<chuckles>
โอ้ไม่ธรรมดาคนเรา เป็นฟักทองได้
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะหนูมีเฟืองแดงไงล่ะ
เพราะอะไร ประกาศให้โลกรู้ไปเลย
<laughs>
ลุงอยากจะบอกว่า วันนี้ลุงอยากเล่นนั่นด้วยนะถ้าเวลาว่างเมื่อไหร่ไอ้นั่นอะไอ้อะไรอะไอ้หุยอะ
อุ๊ย หนูวันนี้หนูเล่นได้ไม่หยุดครับ
แล้วเรา เอาเหรอโอเค
Yes เออ เล่นเปล่าน้องชาย
โอ้น้องชายมาแล้ว
วันนี้พี่จะพูดด้วยเพราะๆนะไอ้น้องชาย
โอ้โห
เอาไอ้เหี้ยไปแล้ว
โอ้โห
พูดเพราะด้วยไปแล้ว
พูดเพราะเลยหนีเลยดูดิ
บอกแล้ว
เขาเขินพี่สาวหรือเปล่าเขาเขินพี่สาวอยู่
<chuckles> นี่ไอ้หน้าส้นตีนมึงจะเล่นไหม้
โอ ใจเย็น เขาแค่ต้องการได้ยินคำจากพี่สาวว่าพี่สาวรักน้องนะเขาอยากได้ยินอย่างนั้นรู้เปล่า
เออ
นั่นไง
คนไรหน้าเป็นตีนโง่เปล่าใช่
โอ้
<laughs>
โห
ก็มึงไง ก็มึงไงหน้าเป็นตีน
ถามจริง
เออ แต่หน้ากลมนะไม่ใช่ตีนรู้ได้ไงเคยเป็น
กูอยู่กับมึงมาตั้งแต่เล็กจนโตกูจะไม่รู้ได้ไงว่าหน้ามึงเหมือนตีน
เครื่องเส้นลูกชิ้นอากาศถูก
มันก็อยู่กับไปแอมมา
<coughs>
ตั้งแต่น้อยก็ยังเห็นนมแบนคือเก่าอะ
มาเข้า
<laughs>
มาโอ้โหอะไรกันเนี่ยสองคน
<coughs> มันด่าหนูนมแบนลุง
โอ้โห
อยู่แล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหมลุง
เจ็บดิ
รัตนาก็รีบไปเกาหลีเลย จั
<chuckles> ขอตังค์ลุงเหรอ
ดไป เอาไปเลยS ครับ
<clears throat>
S ครับ S ครับ
หนูก็จะเอาน้องหนูไปด้วยเอามันไปเสริมจมูกอะไอ้เหี้ยดั้งแหมกชิบหายเลย
โอ้โห โอ้โห
ก็ดีกับแบนแล้วกัน
รู้หรือเปล่า
เสริมให้แบบว่าประมาณแบบสัก2 เมตรอ่ะน่าจะดี
<chuckles>
เสริมดั้ง2 เมตร
คนหรือแม่มดวะ
สูงกว่าความสูงของลำตัวอีกอ่ะ
<chuckles>
คือเราคิดภาพเวลาเข้าประตูดิโอ้โหโคตรลำบากเลย
มิงมึงจะเข่าบ่เมก
สูบ
สามารถแทงสนุกได้ด้วยนะเอาจมูกแทงสนุก
เอาเกมรีบ
คนหรือพินอคคิโอวะ
พี่นอคิโอ โอ้ เหมือนไข่ของคุณอุ้มอ่ะไข่คุณอุ้มนี่ยานประมาณแบบตั้งแต่เชียงรายไปแม่ฮ่องสอนอ่ะ
ลุง
ลุงลุงถ้าไข่ยาวขนาดนั้นมันจะไอ้นั่นมันจะยาวขนาดไหนอะลุง
โห ก็ถ้าไอ้ตรงนั้นก็ประมาณแบบจากสหรัฐอเมริกาถึงเมืองไทย
แสดงว่าเขาเห็นของผมทั้งประเทศเลย
ใช่
หนูว่างูอะ
คือเวลาฉี่ทีอ่ะ คือ ฉี่หนหนึ่งเนี่ยกว่าจะ ออกท่อไปเนี่ยประมาณ20 ปีอ่ะ
อันนั้นมันก็ยาวไปลุง
ไกลมากอ่ะ
ยาว
ต้องเบ่งด้วยนะ
ผมว่าเบ่งฉี่ตายอะลุง
จะเป็นคนอยู่ไหมไม่รู้นะอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
เออ
แต่ว่าสาวๆนี่ตึมเลยนะลุงถ้า
พระ
กดหน่อยนะคะกดหน่อย
ยาวขนาดนั้นอะ
โอ้โ
นะคะ
หสาวๆชวนไปเล่นแบบสมัยเด็กมันจะมีการเล่นที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรนะโดดเชือกอ่ะ
เป็นยางอะ
เออยาโดดเชือกอ่ะแต่นี่ไม่ใช้ก็ใช้ตรงนั้นโดดแทน อย่างเอาอ่ะเออแล้วเวลาสอบที่แบบว่าต้องกระโดดเชือกสอบกระโดดเชือก20 ทีอย่างเงี้ยเราไม่ใช้เชือกแล้วเราก็ใช้ตรงนั้นกระโดดแทน
แล้วค่อยอะ
อ๋อเวลานั้นเราก็เด้งเด้งเด้งเอาใช่ไหมลุงไม่ต้องให้คนโยกใช่
ใช่ใช่
ให้ตรงเต
ไหมลุง
ใช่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 
งตรงเตง
แล้วเวลาเราเล่นวอลเลย์บอลอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องขึงเน็ตแล้วเราก็เอาไอ้ตรงนั้นนะ
อืม
มาสานเป็นเน็ตแทน
<chuckles>
ไปกันล่ะสุดยอดปะล่ะ
สุดยอดเลยลุง
เออแล้วเวลาถ้าเราโดนรถชนเราก็รอดด้วยเรามีตรงนั้นกันอยู่เป็นถุงลมนิรภัยเรา
ครับ
ไม่เป็นเบไอเป็นเบลต์
ครับ
เป็น belt โอ้โห seat belt เลย
คาด belt อะเอาควยอะมาพาดอะ
คาด belt เลย โอ้เห็นภาพเลย
<giggles>
อะไรจะมีความรู้สึก เยอะๆขนาดนั้น
กูจิเบล
เคมินาโตกาโปลิโกกาสโปลาโปโตปินาลาโปสปาลาโตกุสเมลาเปปูโป
เฮ้ เฮ้
ลุงอยากจะเลอมากเลยอ่ะ
หรือว่ารักเธออ้าว
โห โหจากเลอจะออกไม่ออกเลยอ่ะเมื่อกี้
<chuckles>
อืม
ขนาดนั้นเลย
โหมันจะออกเป็นอ้วกแทนอ่ะ
หรือว่ารักแถบ แหลมว่ารักเธอ
โห โห เหมือนที่ลุงตู่เขาพูดกับรัตนาทุกวันใช่ไหม
เขาบอกว่าเขารักหนูเขาอยากมีหนูคนเดียวในชีวิต
เออ เหยียดเค เขาจะพาหนูมาเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะคุณผู้หญิงหมายเลข2อ่ะ ใช่ไหมเขาเรียกอย่างงี้ป่ะเอ๊ะหรือไม่ใช่ หรือหมายเลข1ที่แบบแฟนประธานาธิบดีอ่ะเขาเรียกว่าไงนะ
ไม่รู้ไม่เคยเป็นลุงเคยเป็นลุงก็ต้องรู้ดิ
โอ้โคตรเศร้าเลยลุงเป็นแฟนประธานาธิบดีด้วยอ่ะคนไหนอ่ะโอบามาบารักโอบามา
หนูเป็นแฟนประธานาธิบดีคิมนัมจุน BTS
กีมน้ำจูน BTS สะอาดพระโขนงหรือบางจากหรือเส้นไหน
Yes อืม ลุงไม่ใช่ BTS รถไฟฟ้า
เอาเหรอโอเค เอ้วันนี้เหมือนมีดารามาคือ BTS ป่ะวันนี้ที่แถวสยามหน่อยอะแถว
ป้า BTS เขาไม่มาหรอกแค่นั้นน่ะเขาเป็นนัก
ไม่ใช่สยาม
วงระดับโลกแล้ว
เอาก็ผ่านตลอดเวลา BTS อะลุงก็นั่งทุกวันอะ
เอ้ย
โอ้
ลุง
ใจ
ว่า
ลุงได้ไปประมูลขนแนะนำกับเขาไหมอ่ะลุง
ประมูลขนเหรอ
ขนเพชร
เออ
อ๋อลุงประมู
ขนเพชรเหรอ
ลนี้ทำไมลุงจะไม่ประมูล ลุงก็ต้องประมูลอยู่แล้วนะ
เออเขาประมูลกันขึ้นหลัก80 ล้าน90 ล้านเลยนะลุง
โหสุดยอดเลย
เปิดแมปให้ดีครับ
เฮ้ย โอ้โหอยู่โคตรอ๋อโอเค
ขอตรงนี้นะครับ
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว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 
อ่า
เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับไม่เป็นไร
โอ้ย นี่หว่า
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เปิดอีกเปิดอีก
โหรัตนา4 รอบยังไม่ได้เอ้าจิกเฉยถามจริง
อะไรเขามาก่อนละ
ขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่ง โอ้โหแม่คนดีเขาจิกเฉย
แป๊บนึง
อ๋อเจอแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยไฟด้วยกู อันนี้ไม่บูนอันนี้ต้องดึงเลยเพราะมันเป็นไฟ
โทเทมติดกันสามอันลุงบูนเลยบูนสวย
ไม่ถ้าเป็นไฟบุญไม่ได้ไฟบุญไม่ได้เพราะว่าไฟมันช้าบุญช้า
ๆบูนได้
มัน
3 เท่า
ช้าไม่เป็นไร
นาน
ขอหน่อยขอหน่อยเดี๋ยวลุงวิ่งไปขอหน่อยขอหน่อย
ไอตัวอะไรอ่ะด็อกเตอร์
โอ้โหหายไปเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวใกล้ๆเข้าไปบูนก็ได้
ใช่ไม่ใช่
ปั่นก่อน
ลีเจียน
โอ้ลีเจียนเครียดแล้วลีเจียนเครียดแล้วลีเจียนบอกกูเครียดแล้วโอ้โหบอกกูเกิดเป็นคนทำไมเนี่ย
ลีเจียน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดอะแฮกเดอะแฮกเดอะแฮก
เดอะแฮกวิ่งทั้งแบบไม่เคยเจอที่มันกลาง
เดอะแฮก
เฮ้ยแม่งวิ่งเล่นบอกว่าเนี่ย
โอ้หนูเจอตลอด
ถามจริง คือเราเก่งเกินไปใช่ไหมเนี่ยเราถึงได้ไม่โดนตีเอ้าโดนไปแล้ว โอ
เออ้
มีคนชื่อมาคาลองเข้ามา
เราจะได้เล่น เราจะได้เล่นห้าคนนะเล่นไหมห้าคนน่ะ
แม่คิลองจะเข้ามาหรือเปล่า
ได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมดนะสดชื่น
เออ เอ้า killer มันเล่นไหมอะ
killer ไม่เล่นนะดีมันเดินเล่นแล้วหนา killer เครียดอะโดนเราเอาโทเทมไฟออกไปมันก็เลยเครียดหนามันไม่อยากมีชีวิตอยู่ในโลกเลี้ยวหนา
แตกนะลุง โดนตีตาแตกนะ
โอ้โห ถามจริง
อะไร
ของลุงก็ไป17-15%แล้วอ๋อโอเค เล่นโอเคอยู่
ไปใกล้กูเลย
เอ๊ะ
โดนตีตาบอดอ่ะลุง
โอ้โหสุดยอด
ใครไปช่วยไหมหนูไม่มีบอลโล่นะ
มีลุงไปช่วยลุงช่วยลุงช่วย
อุ้ยเหี้ย
แม่งไม่น่าถอดบอลโล่เลยไม่สมชื่อเลยว่ะ
ไม่ใช่ด็อกเตอร์
รัตนา รัตนา
ครับ
สีตาโคตรสีเลย
โอ้ ไอเชี่ยโคตรใกล้เลยแล้วมึงมาอย่างงี้มึงมาจุดอย่างงี้เชื่อไม่ได้
ลุงช่วยได้ไหมถ้าไม่ช่วยหนูจะไปช่วย
ถามจริง มาช่วยแล้วมาช่วย
ไปช่วยเลย
อะไร
แล้วมาช่วยแล้ว
ไป
อยู่ว่าแบบ
มากระลองเล่นไหม5 คนอ่ะ
ไอเชี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเลยไปเลย
เอาเอา
ไปหน่อยไปหน่อยไม่มันกลายไปฮิวตัวเองไปไม่รู้อ๋อมันอยู่ในโทเทมมันเลยฮิวตัวเองโคตรเชี่ยเลยจะช่วยแล้วมันฮิวตัวเอง
ลุง จะตกเฟสแล้วลุง
อุ้ยเหี้ย เฮ้ยอุ้ยเหี้ย
ไปแทนยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยไอ้อะไรอะเฟืองแดงเนี่ยเมื่อกี้ลืมใช้ช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะมีของนะมันวางของไว้มันวาดของไว้มันวาดของไว้มันวาดของไว้ต้องคลานมาคลานมาร้อยมันไปก่อนคลานมาคลานมาให้มันไปก่อน เลียดเร็วเกิน
เอาเลยเอาเลย
รัตนา ถามจริง เฮ้ยตามกูด้วย
ลุงมีแทงหลังไหม
หมี
หนูไม่มีบอลโล่นะ
เอาลุง
เป็นกันล่ะแต่ยากแต่ยากเป็นกันล่ะ เฮ้ยแกได้ช่วยกันด้วย
เดี๋ยวตรงนี้
เฮ้ยก็ได้มีไหมเนี่ย ตรงนี้โดนใช้
เล่นด้วย
เดี๋ยวตรงนี้
ไม้ไปแล้วกูถามจริง
ลุงเล่นด้วยได้ไหม
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ไม่เต็มเหรอ
เราห้าคนไปเลยเราห้าคนไปเลย เป็นไงล่ะ
เราห้าคนเลยเหรอ
ตอนนี้มี 6 คนอ่ะ
ใช่ห้าคนเลยหนาห้าคนเลยหนา
โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้ไม่ต้องกลัวห้าคนเล่นกับลุง
ไม่เอาแล้วไม่เอาละ
เดี๋ยว
มาเดิน
เล่นดอกบัวเอ้ยเล่นเล่นวาโล
ลุงพาไปหาแม่ยายแม่ยายแบบโอ้โหวิ่งไล่ตามอยู่แม่ยายอย่า
อุ้ยได้อีก2ที่นั่นน่ะ
แม่ยาย แม่ยายหนูอ๋อเหรอ
ใช่มากระลองก็เล่นน่ะ
โอ้แม่ยายแม่ยายแค่อยากได้ลูกสาวแม่ยายแม่ยาย
เอา
แม่ยายหนูแค่อยากได้ลูกสาวแม่ยาย
มาแทนไหมล่ะมาแทนนี่ไหม
ไอ้เชี่ยกูติดอะไรวะเนี่ยกูติดอะไรวะเนี่ยกูโดนติดอะไรวะเนี่ย
เพราะเดี๋ยวไปซื้ออะไรกินแล้ว
ก็ชิปแล้วก็ชิปแล้ว
เราถ้าพี่อุ้มไปงั้นเราเล่น5คนก็ได้
แม่งวาดไว้ด้านนี้ด้วยกูไม่ได้ใช้แล้วเฟืองแดงเนี่ย
มาเอามาเอาอยากเล่นแบบปกติ
กูเอามาหาพระแสงขอน้ำเงี้ยว ขอ
มากระลองเล่นเปล่ามากระลอง
โอ้ ขอมะหมี่ขอข้าวผัดขอราดหน้าขออะไรกันแน่
โอ้โหเสียงลุงกบหนูหมดแล้ว
โอเคครับสำนึกผิดแล้วครับรู้สำนึกผิดแล้วครับที่เดียวตายแล้วครับ
โอ้โอ้แล้วใครโอ้ มันวาดไหม
วาดแน่เลย
มันวาดครับมันวาดครับอย่าวิ่งมาอีกนะครับอย่าวิ่งมานะครับย่องมานะครับ รัตนาอย่าวิ่งมาอีกนะครับ
แยกตี้ไงแยกตี้ไง
โอ้แยกตีก็มา
ก็แยกตี้เอาในอยอย่างเล่นแบบปกติอะ
เหลือมากระลองอ่ะมากระลองคนหนึ่งแล้วก็
ไปเห็นแล้วก็มันก็กินแล้วก็
ไม่ใช่แยก
นี่เล่น
ไปแล้ว
ตี้สามสองก็ได้ไงสามสอง
ใครก็ได้มาช่วยหน่อยครับใครได้มาช่วยหน่อยครับ
นี่เล่นแอลอยู่อ่ะเธอ
อ๋อเหรอ
แล้วก็วิ่งมาเหมือนเดิม
ใช่
งั้นเดี๋ยวถ้าพี่อุ้มไปงั้นเดียลองก็เข้ามาก็ได้
โอเค
อุ้ยโทเทมไฟว่ะลุง
ไม่เป็นไรไปก่อนไปก่อนไปก่อนกูจะตายแล้วไม่สนโทเทมไฟแล้ว
พี่อุ้มไปใช่ไหมอะ
ไม่สนใจใดๆ
ไม่
เปิดประตูแป๊บนึง
ทั้งสิ้นโอ้เอาเฟืองแดงมาแรงที่ทาแล้วไม่ได้ใช้ตอนนี้
โอ้โหหนูใช้ไปแล้ว
ลุงไม่ได้ใช้ไม่ได้อันเดียวอ่ะโอ้โหโคต
เอ้ย มาเอาโทเทมไฟออกอุ้ยเหี้ย
รเสียดาย โคตรจะเสียดายโทเทมไฟ
ไม่งั้นจะมาช่วยหนูไม่ได้ไม่งั้นจะมาช่วยหนูไม่ได้
เข้าใจครับเข้าใจครับแต่ว่ามันต้องมีคนเปิดสักคนไงครับ เฟส2แล้วนะครับ
ลุงต้องยอมตายเพื่อน้องนะ
โอ้โหถามจริงเดี๋ยวเขาคิวก่อน
มิกจะล้มเอาไม่ล้มเฉย
เอา ชีพหายแล
เอ้ย
้ว อยู่ปะเนี่ยตามอยู่เปล่า
ไหนวะ เปิดประตูไหนเปิดประตูไหน
ประตูไกลๆที่โดนเปิดไปแล้วเนี่ยน่ะ
เออ
อยู่กันปะเนี่ยมันอยู่ใกล้ปะเนี่ย
อยู่ใกล้ๆดิเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวให้มันอุ้มไปก่อนเดี๋ยวให้มันอุ้มไปก่อน
หนูมีแทงหลังหนูมีแทงหลัง
ลุงกำลังจะไปช่วยอยู่เมื่อกี้แล้วมันดีตกตายก่อนเนี่ย
โอ้ยคอมตีกันละนอว่าเล่นอย่าง
เข้าไม่ได้จริงอ่ะเข้าไม่ได้แล้วมันเห็นด้วยอ่ะ
หนูมีแทงหลัง
โหลพยายามอยู่นะพยายามอยู่นะ
วาโลก็ช่าง
มันวาดอยู่นะมันวาดอยู่นะฮิวตัวเองก่อนดีครับฮิวไปก่อนดีครับ แล้วเพื่อนมาปะเนี่ยเพื่อนมาอีกคนมาปะอีกคนมาปะ
ไอ้มิกมึงอยู่ไหนวะ
เพื่อนอีกคนมาอยู่เปล่ามัน คือลุงจะได้รู้
มิกมึงมาดิ โอ้เฟสสองแล
แล้วลุง้
ว
เข้าเลยลุงลุงลุง
นี่แหละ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  moment ของลุงนี่แหละ moment ของลุงไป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 ก่อนแล้วค่อยว่ากันไปก่อนช่าง
เมื่อกี้ลุง ไม่ฮิวอ่ะ
เขาช่างเขา
นี่พี่ไม่เล่นตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
พี่เพิ่งเล่นพี่เพิ่งเล่น
เอ้าไม่ได้เล่นตั้งแต่ตอน สายๆบ่ายๆแล้ว
ไม่พี่เพิ่งมา
ไปเลยไป
เออลุงไป
ไป
เฮ้ยลุง
ไปลุงเองไปหนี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 ไปลุงตายแล้วลุงตายแล้วลุงตายแล้วหนีไปหนีไป
ลุงมีแทงหลังไหม
ลุงรู้ว่าตายจะดึงทำไม
หนีไป เออเออ เออมันก็ต้องมีสักคนที่สังเวยเพื่อทุกคน
เมกมาหิวเมกหิวก่อน
หิวอะไรออกเลยดนุเปิดแล้วไม่ต้องหิวแล้ว
เอา ไปแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โหลุงทำเพื่อนน้องๆลูกๆหลานๆ
โอ้โห ลุงเสด็จ
ส่วนคน
โอ้โห
ลุงทรงพระเท่เลยอะ
เออลุงขึ้นสวรรค์ไปเลย
น่ารัก
ลืม